The Hero คนต้นแบบ
ตอนนี้ก็ชิงร้อยอยู่มานานที่สุด20 23 22 23 24 ปีประมาณนี้ค่ะก็เขาก็ต่อจากเจ็ดสีคอนเสิร์ตเลยก็จ้างต่อกันเลยตอนนั้นพี่ก็ยังผมสั้นๆยังรุ่นๆอยู่ก็ทำที่ช่อง7เลยตอนนั้นในชิงร้อยเขาก็ปรับรายการมาบ่อยนะแต่ว่า ก็พิธีกรก็ยังเหมือนเดิมก็ยังเป็นปัญญามยุราแต่ว่าคนอื่นก็ปรับไปบ้างมีเพิ่มขึ้นมาบ้าง สมัยก่อนกว่าจะลงตัวเป็นสามช่าก็เปลี่ยนหลายคนเหมือนกัน คุณหม่ำนี่มาทีหลังด้วยนะสมัยก่อนมีคุณเอ็ดดี้ผีน่ารักคุณโหน่งนี่มาทีหลังเท่งนี่มาทีหลัง มันยังไงก็ไม่รู้มันมาโป๊ะพอดีสามคนแล้วหลังจากนั้นอยู่นานเลยแล้วก็มีคุณตุ๊กกี้โผล่มามีคุณส้มเช้งโผล่มา คือพี่ว่าคนเรามันมีขั้นตอนของชีวิตนะ ทุกคนก็อยากมีอะไรเป็นของตัวเองบางคนเนี่ย ทำรายการทีวีโอเคพี่ก็ทำรายการทีวีแต่ว่าช่วงที่พี่ไม่สบายเป็นไวรัสซีเมื่อสัก 2-3 ปี 3 ปีก่อน พี่ก็มีเวลาว่างเยอะเพราะเรารับงานเยอะมากไม่ได้แล้วก็ คิดว่า เราอยากทำนะเพราะเราเป็นคนชอบอยู่กับครีม อยู่กับครีมบำรุงผิวอยู่กับแชมพูสระผมอยู่กับลิปสติกอะไรต่างๆความจริงเราทำในสิ่งที่เราชอบแล้วทำในสิ่งที่มันใกล้เคียง กับเราเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราไปเปิด อู่ซ่อมรถนี่มันคงไม่ใช่เราอะนะเราก็โอเคเราเลือกดีกว่าเราเอาละมุ่งแล้วว่าเราจะทำ แบรนด์ของตัวเอง พี่ก็มาดูว่าเราจะทำอะไรดีเพราะเราก็ ใช้ของนอกด้วยใช้ของในด้วยใช้ของคลินิกด้วยใช้ทุกอย่างเพราะว่าเป็นคนชอบอยากรู้ไงฮะ เอาตัวนี้แหละ เราต้องมีเป้าหมายกันว่าเราจะทำเนี่ยเราจะนำเข้าหรือเปล่าที่บอกเอ๊ะไม่นำเข้าเราต้องการจะทำครีมบำรุงผิวหน้าไม่ใช่ตัวนะคะครีมบำรุงผิวหน้าที่ กลุ่มเป้าหมายของเราคือผู้หญิงทำงานเรามองจากกลุ่มเป้าหมายก่อนผู้หญิงทำงานที่ มีสตางค์พอซื้อได้เราไม่ได้โอ้โหบนเกินไปแต่เรากลางหรือก็ล่างลงมานิดนึงแมสนิดๆแมสนิดๆแต่ไม่ใช่แมสลงไปเลยนะคะขนาดนั้นนะครับพอหาซื้อได้ผู้หญิงวัยทำงานที่อยากได้ใช้ของดีมีคุณภาพแต่ราคาไม่แพง ก็งงเหมือนกันนะแต่ว่าเราโชคดีที่ว่าเราทำบริษัทไทรเซปจำกัดที่ทำรายการทีวีมา10กว่าปีแล้วมันก็คงไม่ต่างกันจริงๆมันมีโมเดลของมันอยู่แล้วเนี่ยนะคะ เพียงแต่ว่าเราไม่รู้เรื่องการบริหารในเรื่องของเครื่องสำอาง เราขาย modern trade นะยูล่าเนี่ยวาง modern trade ทั้งหมดเกือบทั้งหมดเราวางใน 7-Eleven แล้วเราก็แต่เราไม่มี TT คือ traditional trade นะคือเป็นตลาดยี่ปัวซาปัวซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีเราเคยมีแต่เราคิดว่าเราไม่เหมาะกับช่องทางนี้นะคะเราก็เก็บหมดแต่ว่าเรามีใน Modern Trade เราไม่รู้หรอกขั้นตอนเป็นไงแต่โชคดีที่ว่าหนึ่งคือสามีก็เป็นกรรมการผู้สามีเป็นประธานว่างั้นเถอะก็ให้เขาเนี่ยแหละใช้ทุกอย่างให้เป็นประโยชน์คุณหนุ่ยจะรู้เรื่อง Marketing ดีเพราะว่าจบสาย Marketing แล้วทำ Marketing ถ้าในแวดวง Marketing จะรู้จักคุณธาดาดี พี่ชายก็ดู Finance ซึ่ง เขาขี้เหนียวแล้วเขาจะคุมเรื่องเงินอันนี้ไม่ได้อันนั้นไม่ได้โชคดี นะนี่คือความโชคดีแล้วแพนราชเทวีซึ่งผลิตให้เราเนี่ยเป็นหุ้นส่วนเราด้วย นะคะเพราะนั้นเนี่ยข้อดีมันรวมๆกันทุกคนก็จะมาสอนเราเรารู้พี่รู้ว่าครีมมันไหนดีทาแล้วหน้าเนียนควรจะทาตอนไหนรู้เรื่องการวางสื่อโฆษณานะคะรู้เรื่องว่าเราจะทำ TVC ยังไงเราจะวางสื่อโฆษณายังไงขั้นตอนเป็นยังไง ทุกอย่างมารวมกันแล้วมันก็จะพอดีเพราะงั้นถึงได้บอกว่าองค์กรต้องอาศัยเอื้อกันด้วยทุกคนไม่ใช่ว่าเราจะเก่งอยู่คนเดียวเป็นไปไม่ได้ทีมสำคัญที่สุด คนมองเนี่ยว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแต่มันแล้วแต่งานไหนถ้าถามพิธีกรถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะฮะตอนนี้ก็มีน้องๆใหม่ๆเข้ามาในวงการนะฮะเจเนอเรชันใหม่ซึ่ง ก็ น่ารักไปอีกแบบหนึ่งก็แต่ละคนก็นะแต่จะมีเป็นตำนานอยู่ไม่กี่คนสังเกตไหมฮะมีคุณปัญญาคุณมยุราคุณไตรภพคุณยานีคุณดวงตานั่นคือเรียกว่าตำนานแต่รุ่นใหม่ๆก็จะขึ้นมาใหม่เป็น อีกสมัยหนึ่งแหละนะถามว่าช่วงนั้นของการเป็นพิธีกรถือว่าประสบความสำเร็จแต่ช่วงนี้ยังต้องสู้ในเรื่องของการ นั่ง ตำแหน่งของการเป็นกรรมการผู้จัดการที่จะต้องดูแบรนด์ยูล่าเพราะงั้นตรงนี้ถ้าถามตัวเองว่ายังรอความสำเร็จ ซึ่งอยู่ข้างหน้านี้กำลังรออยู่ เป็นเรื่องๆไปค่ะ ฮีโร่เนี่ยมักจะมีคนมาถามพี่นะแต่ว่า พี่ก็คิดอยู่ว่าฮีโร่ของเราคือใคร พี่มองหลายคนนะ คนนี้จำมาใช้คนนี้จำมาใช้ไม่ใช่บอกอุ้ยฉันรักเธอเธอเป็นฮีโร่ในใจไม่มี นะคะเพราะมันมุ่งอยู่กับตัวเองตัวเองจะต้องทำงานตัวเองต้องประสบความสำเร็จตัวเองต้องทำให้ดีแต่พี่ก็จะจำแต่ละคนมาศึกษาว่าชอบศึกษา ทำไมคนนี้เขาเป็นอย่างนี้อ๋อเขาประสบความสำเร็จเพราะอะไรนะคะอย่าง คุณหมอนลินีเนี่ยนะคะพี่ก็มองว่าคุณหมอนลินีเนี่ยเป็นคนน่ารักเพราะเคยคุยกันเคยทำงานร่วมกัน เราก็มองว่าคุณหมอเป็นคนน่ารักเรียบร้อยเอ๊ะคุณหมอทำไมดูแลองค์กรได้ใหญ่โต ก็จะเก็บมาศึกษาว่าต้องมีอะไรสิคุณหมอจะต้องอาจจะเป็นคนที่มีคุณธรรมจะเป็นคนที่มีความน่ารักแล้วดูแลลูกน้องดีเราก็เก็บนะความรู้สึกดีๆที่มองว่าคุณหมอเป็นฮีโร่ตรงนี้หรือ ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็น ท่านธนินท์เจรวนนท์หูดูแลได้ขนาดนี้ลูกทุกคนต้องจับมาแล้วแบบให้มาศึกษาในเรื่องขององค์กรในบริษัทของ CP อะไรต่างๆเนี่ยนะคือจะดูคนละนิดคนละหน่อย เอาอย่างคุณปัญญาเงี้ยก็ถือว่าเป็นฮีโร่ของการทำงานจากคนที่เขาก็ไม่เคยมีอะไร นะแรกเลยก็ไม่มีเขาก็พูดกับพี่ว่าเขาก็ไม่เคยมีแต่ปัจจุบันนี้ ก็ต้องมาดูแลบริษัทใหญ่โตเข้าตลาดหลักทรัพย์เพราะงั้นพี่ก็จะนั่งมองว่า คนนี้เขาเก่งนะคนนี้เขาเก่งอย่างท่านองคมนตรีสิทธิ์เนี่ยซึ่งเป็นพ่อสามีเนี่ยเราก็จะดูว่าฮะก็สังเกตโอ้คุณพ่ออายุขนาดนี้อายุตั้ง90กว่าแล้วแต่คุณพ่อก็ยังมีไฟที่จะทำงาน ดูแลลูกหลานโอ้โหบางทีส่งเสียคนนั้นคนนี้เรียนรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างคุณพ่อก็ส่งเรียนจบเป็นหมอไปเลย เป็นอย่างนี้เหรอเราก็อยากเป็นคนละนิดคนละหน่อย นี่แหละคือฮีโร่ของเราคือคนเหล่านี้ไม่ใช่ว่ามีฮีโร่อยู่คนเดียวในชีวิตไม่มี ก็อยากจะบอกว่า ชีวิตคนเราเนี่ยนะคะเวลาเกิดมาเนี่ยขอให้มีเป้าหมายในชีวิตนะคะเราเกิดมาเป็นคนเนี่ย มันก็ยากอะนะเพราะงั้น ถ้าเราเกิดมายากแล้วเราก็ควรจะ อยู่อย่างมีคุณภาพนะแล้วก็เป็นคนดีในสังคมนะคะทำไม่ยากหรอกนะคะถ้าเราจะเป็นคนดีสักคนหนึ่งเพื่อ มีชีวิตที่ดีในอนาคตต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เกิดมาเป็นคนที่ดีมีความรับผิดชอบมีวินัยแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะแล้วก็คิดว่าสิ่งนี้ เราก็สามารถพูดได้เต็มปากว่าเราเป็นคนที่มีคุณภาพนะอยากจะบอกว่าถ้าเราอยากจะทำอะไร ให้ตั้งเป้าตั้งเป้าแล้วก็ไขว่คว้าแล้วก็ทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ คิดดีพูดดีทำดีแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่ดีๆนะคะเป็นคนที่ดีแล้วก็มีความสำเร็จในชีวิตได้นะคะ โอ้ต้องขอบคุณดอกไม้จากมิสลิลลี่นะคะทราบได้ยังไงก็ไม่รู้ว่าพี่ชอบลิลลี่นะคะขอบคุณมากเลยสวยด้วยแล้วก็หอมด้วยค่ะ
Tired of being alone.
Of being single. I think I need me a girl. <laughs> I need a girl like.
ชอบเด็ก
생 각 없는 말투 어린애들 말고 날 감싸 안아줄.
เหมือนกับที่พี่จะพูดเสมอว่าถ้าเราคิดดีเราพูดดีแล้วเราทำดีเนี่ยทุกอย่างจะดีหมดพี่ยังยึดถือสิ่งนั้นอยู่นะฮะแต่ว่าบางครั้งอาจจะมีอารมณ์บ้างซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะเราไม่ใช่เพราะอิฐเพราะปูนที่ไหนแต่เราต้องกลับมาให้เร็วที่สุดยึดหลักคิดดีพูดดีทำดีนะนั่นแหละเอาไปยึดในหลักของการทำงานแล้วเอาใจเขามันจะใส่ใจเราแล้วต้องรู้จักให้พี่ยึดหลักแค่นี้แหละ
The Hero คนต้นแบบ